สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะกับส่องชีวิตคนรักเก่าคนคุยเก่าชาวธาตุน้ำนะคะ อันนี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะคะ เหมาะสำหรับท่านใดที่ยังมีความรู้สึกอ่ะยังคงสนใจ ยังคงอยากรู้ชีวิตความเป็นไปของคนรักเก่าของคุณ คนคุยเก่าของคุณ คนใดคนหนึ่งก็ได้ค่ะ เป็นคลิป Random มาดูกันขำๆไม่ต้อง take serious มากนะคะ ก็มีอ๋อขออภัยนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ Instagram มีแล้วนะคะ Tarot by Mayshi สะกดอย่างนี้นะคะ แล้วก็มี Twitter นะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจดูดวงความรักแบบรายวัน ไปเลือกกองไพ่กันนะคะ ไปเลือกได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเริ่มดูได้ อันนี้ไม่ใช่ Pick a Deck ไม่ต้องเลือกกองไพ่ อันนี้จะเป็นกองไพ่ความรู้สึกคุณ อันนี้จะเป็นกองไพ่ความรู้สึกเขา ซึ่งเราก็จะเน้นหนักไปที่ความรู้สึกเขาที่เราอยากจะรู้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเปิดหนักที่กองไพ่นี้นิดหนึ่งนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะ มาดูกันนะคะ ขอไพ่พลังงานหลัก ความรักความสัมพันธ์เนาะ ของคุณชาวธาตุน้ำกับคนรักเก่า คนคุยเก่าที่คุณนึกถึงค่ะ เป็นยังไง เจด อันนี้จบ <laughs> เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันจบลงไปแล้วนะคะ คู่กรณีคุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำเหมือนกันก็ได้ หรือชาวราศีพิจิกก็ได้นะคะ แต่แน่นอนแหละเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้ว หรือคู่กรณีคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ในวงการเกี่ยวกับต่างประเทศ สายการบิน อ่า หรือในโรงพยาบาลอะไรเงี้ย เป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็นบุคลากรการแพทย์ก็ได้นะคะ อ่า ไหนดูซิเรื่องราวในอดีตคุณกับเขาเป็นยังไงสี่ดาบ ถือไม้เท้า ไพ่เดวิล แล้วก็ไพ่หนึ่งเหรียญ เอ่อ จากหน้าไพ่พี่มองว่าคุณและเขาคงไม่ได้คุยกันมานานแล้วแหละ มันเงียบไปนานแล้วมันเป็นการจบที่มันเงียบเหมือนแบบเงียบหายเหมือนตายจากไปแล้ว มีใครคนใดคนหนึ่งเลือกที่จะไปเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ หรือบางคน บางคนได้มีการแอบแยบ แอบแยบเข้าไปหาเขา แอบแยบเข้าไปคุยเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่มันยังคิดถึงอยู่ มันยังผูกติดอยู่ มันยัง มันยังปล่อยวางไม่ได้นะคะ ยังปล่อยวางไม่ได้ แต่ว่าไอ้ที่แยบไปหาเนี่ย บางคนคือแยบไปเหมือนขอให้ความช่วยเหลือ ขอความช่วยเหลือ หรือบางคนเนี่ย เป็นการแยบผ่านอ้อมๆ คือเรียกว่ายังไงอะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันดีลอยู่กับ มันลิงก์กับตัวเขาอะ แต่มันไม่ได้ผ่านจากตัวคุณไปโดยตรงอะไรเงี้ย แต่ว่ามันลิงก์กับเขา เช่นเหมือนแบบตอนนั้นพี่เมย์เคยยกตัวอย่างอะไรอะเหมือนฝากแมสไปให้อะ แมสมันมาจากคุณใช่ป่ะ แต่คุณอะฝากไปทางเพื่อน แล้วให้เพื่อนอะให้เขา อะไร อะไร อะไรประมาณเนี้ย คือมันเป็นการอ้อมๆ แต่ว่ามันลิงก์ไปหาเขาอะ หรือบางคนอ่ะไม่ได้ฝากอะไรแล้วล่ะค่ะพี่เมย์ คือมันจบไปแล้วก็คือจบแล้วเริ่มต้นใหม่ แต่เพียงแค่ว่ามันยังรู้สึกอยู่อะ ขอไพ่หน่อยนะคะ แล้วคุณรู้สึกไงกับเขาอะ ชาวธาตุน้ำ Wheel of Fortune นะคะ The Star แล้วไพ่ห้าถ้วย แล้วไพ่ Justice จากหน้าไพ่เนี้ยมันเป็นลักษณะของคู่กรณีคุณอาจเป็นตุลก็ได้นะ เป็นความสัมพันธ์มีตุลมีกุม คิดว่าน่าจะเป็นชาวธาตุลมไปเลยอะมิถุนตุลกุมด้วยก็ได้ ความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ คุณเริ่มรู้สึกว่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตานำพาแล้วล่ะ คุณเสียใจ คุณโฟกัสอยู่กับอดีต คุณรู้สึกแย่มาเยอะ แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่คุณต้องการเรียกร้องความยุติธรรม ให้กับตัวเองด้วย เพราะคุณรู้สึกว่ามันหลายๆอย่างในความสัมพันธ์นี้มันไม่แฟร์ คุณอาจจะเป็นผู้ให้ แต่ว่าคุณไม่ได้รับอะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะ มันรู้สึกผิดหวัง รู้สึกเสียใจ คุณยังไม่ลืมมัน พี่มองเป็นแบบนี้ ไหนดูซิ ไพ่พลังงานหลักของเขาเป็นยังไงคะ คู่กรณีเก่าของคุณนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ ไม่ใช่เลือกไพ่กองที่สิ สำหรับคนที่ได้หน้าไพ่นี้นะคะ สำหรับคนที่ได้หน้าไพ่นี้ลองนะคะ อืม มีไพ่สองดาบนะคะ ไพ่สองดาบ อยู่ในช่วงสับสนเนาะ อาจจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ชีวิตเขาเป็นไงบ้าง ชีวิตเขาเป็นอย่างไรบ้าง Empress อืม Queen ถือไม้เท้าค่ะ หกเหรียญนะคะ ไพ่เก้าไม้เท้า เอ๊ะ รอใครนะคะ หน้าไพ่เหมือน ณ ปัจจุบันตัวเขาเองพี่มองว่าเขาคงงานเยอะ แล้วก็ได้รับโอกาสดีๆ หลายๆหลายอย่างในชีวิตนะคะ ได้รับโอกาสดีๆ หลายๆอย่างในชีวิตขึ้นมานะ ชีวิตเขาค่อนข้างดีเลยแหละ ถ้าคนที่คุณถามถึงเป็นผู้ชายนั่นแปลว่า เขาเป็นคนที่มีดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ มีผู้หญิงเข้าหาตลอดเลย อีกนัยยะหนึ่งเนี่ย ตัวเขาก็เหนื่อยกับการที่ตัวเขาเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ ที่มีคนที่เป็นแบบผู้หญิง เป็นคนที่ดีๆดีๆเนี่ย อาศัยเรื่องงานเข้ามาหาเขา เข้าหาเขาตลอด เข้าหาบ่อยๆ เหนื่อยค่ะเหนื่อย เอ่อ ไหนดูซิเขารู้สึกยังไงกับคุณ ขอไพ่ให้ คนที่ได้หน้าไพ่นี้หน่อยนะ ชาวธาตุน้ำ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ขออภัยหากได้ยินเสียงเด็กนะคะ ตัวเล็กอยู่บ้านนะคะ มีไพ่ สี่ ดาบ เดท คุณเดทเขาเดท คุณสี่ดาบเขาสี่ดาบ The Fool แล้วก็ไพ่สี่ถ้วย มันเป็นความรู้สึกของคนที่เขามองว่าตัวคุณเองไปจากเขาแล้วเรียบร้อยนะคะ ความสัมพันธ์นี้จบลงไปแล้ว คือมันนิ่งไปแล้วล่ะ จบลงไปแล้ว ตัวคุณเองน่าจะ หลุดลอยจากเขาไปแล้วนะคะ ต่างคนต่างไปแล้ว แล้วก็บางคนเนี่ยมีสภาวะของการไม่สนใจด้วย คุณเหมือนคนที่ไม่สนใจเขาแล้วอะ เป็นไปลักษณะนั้น อ่ะ แล้วเขายังสนใจคุณอยู่ไหมอะ ถ้าอย่างนั้น เขายังสนใจคุณอยู่ไหม ชาวธาตุน้ำ คนคนนี้ Strength นะคะ Strength ไพ่พี่ก็บินตลอดอะทุกคน โอ้ขออภัย มี Strength แล้วไพ่ที่บินออกมาคือ Tower คุณเลิกกับเขาแบบปัจจุบันทันด่วนไหมคะ แบบไม่มีคำลาจากเธอสักคำอย่างนี้หรือเปล่าคะ เออนึกจะไปก็ไปเลยไหมคะ King ดาบ แล้วก็ไพ่หนึ่งไม้เท้า ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังสนใจอยู่ไหมก็ยังสนใจอยู่ แต่ว่าเป็นความสนใจอ่ะมันมีน้อยกว่าความโกรธ ยิ่งถ้าใครใครเป็นคนที่ตัดจบความสัมพันธ์นี้แบบกระทันหันนะ เออพี่มองว่าเขายังโกรธคุณอยู่นะ เขาก็สนใจ เขาก็ยังอยากรู้ชีวิตคุณ แต่ว่าเขามองว่าเริ่มต้นใหม่ดีกว่า ไปข้างหน้าดีกว่า ไหนดูซิ เขาอยากกลับมาหาคุณไหม เอาสักที เขาอยากกลับมาหาคุณไหม ชาวธาตุน้ำ คนที่ได้หน้าไพ่นี้ไม่รู้ของใคร เขาอยากกลับมาหาคุณไหม คนที่คุณนึกถึง สองไม้เท้านะจ๊ะ ห้าเหรียญนะจ๊ะ High Priest นะจ๊ะ ห้าดาบนะจ๊ะ ณ เวลานี้ยังไม่ได้อยากกลับมาเลยนะคะ เพราะว่าอะไรไหม เพราะว่าถ้าคุณเป็นคนที่เทเขาไปเนี่ย นั่นแปลว่าคุณเป็นคนที่ตั้งใจเดินจากเขาไปแล้ว หรือถ้าเขาเป็นคนเทคุณ เขาก็ไม่ได้อยากที่จะกลับมาเหมือนกัน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันเป็นสภาวะของคนที่เดาใจใครไม่ถูกกองเนี้ย มันเหมือนกันมากเลยนะ ในเรื่องของนิสัย คือเหมือนกันยังไง คุณเงียบ เขาเงียบ เขาเงียบ คุณเงียบ อะไรอย่างเงี้ย คือมันทำใส่กัน คือเธอทำกลับมากับฉันยังไง ฉันก็ทำกลับกับเธอไปอย่างนั้น แบบนั้นน่ะ เออ ไหนดูซิ เออ เขามีคนใหม่ไปหรือยังคะ อืม Temperance นะคะ Judgment นะคะ Hierophant นะคะ แล้วไพ่ Hangman ยังนะคะ ยังไม่ได้มีคนใหม่หรอกค่ะ ถ้าในคนที่เขามี commitment อยู่แล้วก็ ก็ยังคบกับคนเก่าเขาอยู่นะคะ แต่ถ้าในกรณีของคนที่เป็นคนโสดนั่นแปลว่ามีคนเข้าๆออกในชีวิตเขาเยอะมาก อย่างที่พี่บอกเลย เป็นคนมีดวงนารีอุปถัมภ์หรือถ้าเป็นผู้ชายก็มี เอ่อ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือมีดวงบุรุษอุปถัมภ์มีคนเข้าๆออกในชีวิตเขาหลายคนค่ะ ก็ยังคงโสดอยู่ขึ้นคานอยู่นะคะ ยังไม่ได้มีคนใหม่หรอกค่ะ แต่ว่าไม่ได้ขาดของเลยค่ะ มีคนเข้าออกในชีวิตเขาเยอะนะคะ อ่า ไหนดูซิ อ่า แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรคะ Emperor นะคะ Chariot นะคะ สี่เหรียญนะคะ และไพ่เด็กถือดาบนะคะ เป็นการที่ยังคงอยู่แต่ในพื้นที่ของตัวเองต่อไปนะคะ ยังคงไม่มีใครออกมาจากพื้นที่ตัวเองเพื่อที่จะมาง้อกันนะคะ เพราะว่าหน้าไพ่เนี่ยมันอีโก้สูงมาก ถึงแม้ว่ามันจะมีคนที่ยังอยากรู้อยากเห็นชีวิตของอีกฝ่ายนึง แต่ว่าอีโก้นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าสิ่งอื่นใดนั่นเองนะคะ ไหนดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณไหมคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณไหมคะ อืม สิบไม้เท้า ไพ่เด็กถือไม้เท้า ไพ่คิงถือไม้เท้า ไพ่แปดไม้เท้า อยากคุยอ่ะ <laughs> ใครที่ไม่ได้คุยอยากคุยนะคะ เป็นไปได้ไหมที่จะหันหน้ากลับมาคุยกัน แต่รู้สึกว่าเขามีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่า วุฒิภาวะระหว่างคุณกับเขาเวลาคุยกันมันมักจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะ เออ มันมักจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะ แต่ก็ การคุยกับคุณนะมันยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ในความรู้สึกของเขาอ่ะ เขามีความรู้สึกว่าบางทีการคุยระหว่างคุณกับเขามันยากจังเลย อยากให้คุยกันให้รู้เรื่อง แต่อยากคุย ที่ไม่ได้คุยมานานมันอยากคุยนะคะ เขาอยากคุยกับคุณนั่นแหละนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ขออภัยนะคะ กับเสียงเด็กด้วย เสียงเปิดประตูด้วยอะไรหลายๆอย่าง อุปสรรคเยอะเห็นไหมคะ กว่าจะออกมาแต่ละคลิปเนี่ย ขออภัยจริงๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันจ้ะ จากหน้าไพ่แล้ว ไพ่บอกว่าจริงๆนะ ความสัมพันธ์นี้มันจะไม่แย่ขนาดนี้ ถ้ามันมีคน ไม่คิดมาก เออ มันต้องมีคนไม่คิดมาก ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีความคาดหวังมากเกินไปค่ะ อยากได้อะไรที่มันดีๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีเรื่องที่ปกปิด ปิดบัง แล้วก็โกหกกันมาตั้งแต่แรกค่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของฐานะทางครอบครัว ในเรื่องของอะไรหลายๆด้านค่ะ มันเลยทำให้พออีกคนนึงมารู้เนี่ย มันเลยรู้สึกว่าเสียความรู้สึกด้วยนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะ อืม แคร์คนรอบข้าง ว่าถ้าจะคบคนนี้ คนรอบข้างจะมองว่าเป็นยังไงนะ ถ้าจะชอบคนนี้ คนรอบข้างจะมองว่าเป็นยังไงนะ คือห่วงหน้าตาสังคม มากกว่าห่วงความสุขของตัวเองนั่นเอง บางคนมีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง บางคนมีเรื่องของครอบครัว พ่อแม่ไม่ปลื้มเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนายาก แต่แล้วความสัมพันธ์เนี้ยเชื่อเถอะว่าจริงๆแล้วอะ บางท่านน่ะมันพัฒนาไม่ได้ เพราะว่าอ่ะมันต่างคนต่างมีคนของตัวเองไปแล้ว แต่บางท่านมันพัฒนาได้ ถ้าแก้ปัญหาให้ตรงจุดคุณและเขาจะยังพัฒนาได้ เพราะว่าจากหน้าไพ่แล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะของคุณเลือกได้ อย่างน้อยคุณก็ต้องเลือกที่มีความหวังอ่ะ คุณต้องเลือกที่จะมองให้ มอง มองเอาสิ่งที่ดีเข้าตัวเองนะคะ ชีวิตคนเรามันสั้น อย่าไปมองเอาสิ่งที่แย่เข้าตัวเองมันเสียเวลาค่ะ ไหนๆจะเลือกแล้ว นะคะ เลือกเอาสิ่งที่ดีเข้าตัวเอง เลือกเอาสิ่งที่แฮปปี้ เลือกเอาสิ่งที่มันทำให้ชีวิตเรามีความหวังเข้าตัวเองค่ะ นะคะ หวังอย่างไรให้มีความสุข หวังตามความเป็นจริง แค่นั้นเอง แล้วคุณจะมีความสุขอยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วหวังในสิ่งที่มันเป็นไปได้นะคะ ถ้ายังหวังไม่ได้ อยู่กับที่นิ่งๆ จะดีที่สุดนะคะ เอ่อ เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ ขอบคุณนะคะที่ ติดตามมาจนจบคลิปนี้นะคะ ก็จบไปแล้วกับสองชีวิตคนคุยคนรักเก่าชาวธาตุน้ำนะคะ ก็ ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครเนาะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวที่มุมบนขวามือนะคะ แอดไลน์มาค่ะ เดี๋ยวดูให้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ